สวัสดีครับ ผมป๋อมนะครับ คลิปนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ จะมาตอบคำถามนะครับ ผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ที่ถามผมว่าครับแบตเตอรี่ Amaron นะครับไฮไลท์นะครับ เป็นยังไงบ้างพี่มันยังดีอยู่หรือเปล่านะครับ วันนี้ผมก็เลยมาทำคลิปนะครับเอาหม้อแบตรถยนต์ของผมทั้ง 4 คันนะครับ อายุเนี่ยใกล้เคียงกันนะ 18 ถึง 18 เดือนถึงประมาณ 2 ปีถึงไม่เกิน 2 ปีครึ่งนะครับ อายุการใช้งานที่ซื้อเนี่ยใกล้เคียงกันก็คือว่า 18 เดือนถึง 2 ปีครึ่งนะครับ เรามาดูว่า <coughs> วันนี้เนี่ย ค่า CCA เป็นยังไงนะครับ ออกตัวก่อนเลยคือแบตเตอรี่ทุกลูกเนี่ยครับยังใช้งานได้ยังเก็บไฟได้ดีอยู่นะครับ อาจจะมีสตาร์ทช้าลงกว่าเดิมเนื่องด้วยอายุการใช้งานของ หม้อแบตเตอรี่นะครับ แล้วก่อนทำการวัดด้วยเครื่องวัดค่า CCA เนี่ยนะครับ ผมก็เอารถไปวิ่งนะครับ ประมาณคันละประมาณ 20 กิโลแล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะชาร์จไม่เต็มเนาะเราก็เลยมาดูค่า CCA กันว่า เป็นยังไงบ้าง มาเริ่มกันที่ลูกแรกก่อนเลยนะครับ Amaron Highlight นะครับ ตัวนี้น่าจะซื้อก่อนเพื่อนแหละ ผมว่าเกือบ 2 ปีครึ่งแล้วมั้งนะครับ90 แอมป์นะครับ 630 CCA นะครับ อันนี้เป็นสเปคของเขานะผมเขียนไปด้วย เรามาดูกันว่า อายุการใช้งานประมาณ 18 เดือนถึง 2 ปีครึ่งเนี่ย วันนี้เขาจะเหลือค่า CCA เท่าไหร่นะครับ ค่าความต้านทานนะครับ CCA เหลือ 516 นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คัน D-Max นะครับ เป็น Amaron Go ลูกต่อมานะครับจะเป็น Amaron Go นะครับ ลูกนี้น่าจะซื้อหลังเพื่อนนะครับ ประมาณ 18 เดือนนะครับ80 แอมป์นะครับ ค่า CCA ของบริษัท 600 นะครับ ค่าความต้านทาน 4.5 เห็นไหมครับ 412 นะครับ เลขที่ออก Amaron Go นะครับ เดี๋ยวคันต่อไปก็เป็น GS นะครับ GS ลูกต่อไปนะครับเป็น GS นะครับ ลูกนี้ก็ผมว่าน่าจะประมาณ เกือบ 2 ปีแล้วแหละนะครับ ลูกนี้ ขั้วไม่แน่นนะครับเดี๋ยว 4.5 นะครับ 414 นะครับGS ลูกนี้นะครับ 90 แอมป์นะครับในสเปคเนี่ยครับ ตัวนี้เป็น นี่นะครับ MFX 190R นะครับ ลูกสุดท้ายนะครับเป็น FB แบบน้ำนะครับFB แบบน้ำนะ85 แอมป์นะครับ600 CCA นะครับ ลูกนี้ก็ ผมว่าก็2 ปีกว่านะ2 ปีกว่าลูกนี้ผมว่า 4.5 414 เห็นไหมครับ ก็โอเคนะครับ ผู้ชมทุกท่านนะครับเพื่อนๆทุกท่านน่าจะได้เห็นแล้วเนาะว่าประสิทธิภาพของแบตเตอรี่นะครับที่ผมเคยได้ทำคลิปลงไปในช่องนะครับว่าซื้อมาตอนใหม่ๆเป็นยังไงนะครับตอนนี้ใช้ไปแล้วประมาณ18ถึง2ปีครึ่ง18เดือนถึง2ปีครึ่งนะครับ คุณภาพของแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ เพราะว่ามีผู้ชมทางช่องนะครับถามว่าเป็นยังไงบ้างดีไหมอะไรไหม ก็ผมก็ พยายามสลับรถกันใช้นะสลับรถกันใช้ก็คือว่า วันนี้ใช้คันนี้พรุ่งนี้ใช้อีกคันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแต่งานที่ไปทำนะก็คือแบตเตอรี่มันก็ได้ชาร์จคือที่แน่ๆคือ 2-3 วันอ่ะได้ใช้ครั้งหนึ่งแน่นอนจะวิ่งไกลวิ่งใกล้มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ผมก็คิดว่า คลิปนี้นะครับน่าจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆในการเลือกแบตเตอรี่นะครับทั้งตอนที่จะซื้อ เรื่องราคาแล้วก็ ความคงทนนะครับของแบตเตอรี่อายุการใช้งานว่าผ่านไปแล้ว1ปี18เดือน2ปี2ปีครึ่งคุณภาพเหลือเท่าไหร่อะไรยังไงแต่ยังยืนยันนะครับว่า แบตเตอรี่ที่เอามา test วันนี้ทุกลูกนะครับอย่างแรกคืออายุนะครับ อยู่ที่18เดือนถึง2ปีครึ่งนะครับ แล้วก็ยังสตาร์ทรถติดทุกคันนะครับ ถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยรถจะจอดไว้ 5-7 วันก็ตามนะครับ ยังสตาร์ทชึ่งเดียวติด ไม่มีเสียงหอนเสียงลากใดทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่าผมเหมือนที่ผมบอกผมจะดูแลรถดีนะ ก็คือว่าแบตเตอรี่เนี่ยคำว่ารถผมจะหมดไฟเนี่ยไม่มีเลยนะครับ ผมจะพยายามผลัดกันใช้ทยอยใช้นะครับ เพื่อให้เครื่องยนต์อุปกรณ์ต่างๆ ในรถได้มีการทำงานอย่างน้อยๆคืออาทิตย์ละครั้งนะครับ นี้เป็นเกร็ดความรู้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้เป็น เลือกซื้อหม้อแบตเตอรี่นะครับ คือบางครั้งเนี่ยเราไม่ต้องซื้อให้มันแพงมากนะครับ ซื้อให้มันเหมาะสมกับรถเรานะครับ จะดีกว่าเราไปซื้อแบตลูกใหญ่ที่คิดว่าใช้ได้นานแต่ราคามันก็แพงขึ้นไปอีกนะครับ เพราะยังไงผมเชื่อว่าแบตเตอรี่ต่อให้ดียังไงเนี่ยอายุการใช้งานผมมองว่านะ 3-4 ปีเนี่ย ผมว่ามันคงจะเสียแหละ ยังไงเราก็ต้องซื้อใหม่อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าเราไม่ต้อง ซื้อเผื่ออนาคตไปเยอะนะ ผมว่า ให้มันทนมันดีอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งนะครับ เราคิดว่าเราซื้อหม้อแบตดีเผื่ออนาคต จริงๆแล้วก็ถึงเวลาผมมองว่าถึงเวลาทุกอย่างนะครับ ถึงเวลาหมดอายุการใช้งานก็ต้องเสื่อมไปตามกาลเวลานะครับ ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาก็คือว่าผมมีทั้งหม้อแบตเตอรี่ตัวสุดของยักษ์เขียวเนาะแล้วก็ตัวทั่วไปตัวธรรมดาตัวแบตเตอรี่น้ำ นะครับผมมองว่ามันก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ารถผมไม่มีเครื่องเสียงนะ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ จะได้ตอบคำถามเพื่อนๆว่าแบตเตอรี่เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ยังอยู่ดีไหมนะครับ ก็ตามคลิปเลยเนาะ ก็ถ้าคลิปนี้ คิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วใครมีคำถามอะไรอยากให้ผมทำอะไรนะครับ ถ้าผมมีความสามารถอุปกรณ์เวลาที่จะทำได้ ผมจะทำคลิป ให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ